มันก็น่าเศร้านะครับ ทำไปแล้วไม่มีคนดูครับทุกคน
วันนี้รู้สึกหิวข้าวก็เลยคิดเมนูว่าจะทำไข่ดองน้ำปลา ก่อนอื่นเราก็มาดูวัตถุดิบก่อนเลยว่ามีกระเทียมพริกแล้วก็ไข่แล้วก็น้ำดองของเรา เราก็เริ่มแกะกระเทียมก่อนนะแกะไม่ค่อยเป็นหรอกแต่ก็อยากแกะอยากทำ เพราะเป็นคนชอบซอยกระเทียมนะซอยพริกอย่างเงี้ยอยากคิดไปไกลนะ เราก็มาซอยกระเทียมนี่ซอยซอยซอยแล้วก็มาค่อยๆซอยแล้วก็เกลี่ยเกลี่ยให้มันสวยงามนะทุกคน เห็นไหมเสร็จแล้วมันก็จะเกลี่ยๆให้มันสวยงามไปไงทุกคนเสร็จแล้วเราก็มาตอกไข่ป๊อกๆเลยนี่เราก็ เกลี่ยไข่ข้าวไข่แดงให้มันลงตัวแบบอย่าเอาไข่ข้าวปนเลยนะเดี๋ยวมันจะไม่สวยเราก็แบบว่าแยกน้ำนี่เป็นไงเสร็จแล้วมันก็เป็นภาพอย่างที่เห็นอ่ะแล้วเราก็เทน้ำดองที่เราทำอ่ะ น้ำหนึ่งส่วนน้ำปลาหนึ่งส่วนแล้วก็น้ำตาลปี๊บแล้วแต่สูตรทุกคนเลยนะอยากทำยังไงกันแล้วนี่เราก็เทลงไปให้มันจับกลุ่มจับก้อนบางทีมันก็แตกก้อนมั้งอ่ะ แล้วเราก็ค่อยเอากระเทียมกับพริกเนี่ยใส่ลงไปให้มันดูสวยงามนะทุกคนเป็นไงสวยไหมมันก็จะน่ารับประทานจริงๆเลยแล้วเสร็จแล้วนะทุกคนเราก็พักไว้ประมาณ1 คืนหรือว่าประมาณ 6-8 ชั่วโมงนี่มีเด็กมาให้กำลังใจด้วยเราก็ยัดใส่ลงไปในตู้เย็นเลย เสร็จแล้วเราก็ปิดตู้เย็นค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับช่องลูกหมี Channel ตึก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  ก็ไม่มีอะไรมากครับผม มื้อนี้เราก็มา กินข้าวกินปลานะครับนี่น้ำจิ้มแซ่บแซ่บครับผมกับไข่ดองที่เราทำมา นี่ไข่ดองนะ ไม่คาดแบบอย่างนั้นว่ะเดี๋ยวมันสี่หกได้นี่ ก็เริ่มกินเลยเด้อพี่น้องกับ นี่จะมีนี่น้ำจิ้ม อย่างเนาะซีฟู้ดป่ะครับ แล้วก็จะเป็นยำ อันนี้ไม่ได้ทำอะ แบบพอดีเขาทำมาก็เลยแบบเป็นกับแก้มหน่อยนิดนึงนี่แล้วก็ซีมีผัก มีซีมีผักเป็นกับแก้มเด้อ ก็บ่ต้องอิหยังมากมายครับผมนี่ สิซิมนะ ขอซิมไข่ก่อน โอ้มือสั่นโอ้ นี่ครับเป็นไงเป็นจะได้ล่ะ เป็นจะได้ล่ะคำโตๆเลย อร่อยอ่ะ สีมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่มัน อร่อยเหมือนเราหมัก นั่นน่ะหมักนาน อร่อย ชิมยำเลย วันนี้ก็ยำอีกแล้ว คลิปแล้วก็ คลิปก่อนหน้านั้นก็ยำ มันจะเป็นแบบมายำมาม่า อร่อยมาก
อร่อยมาก
เอากินยำคำโตๆเลย อืม อืม ยำหมดไปหนึ่ง เขาแบบทำแบบเล็กๆน้อยๆไง เราก็เลยแบบว่า ขอมันเป็นแบบว่ากับแก้มหน่อย อร่อย สีอาจจะไม่สวยแต่แบบ แล้วเราก็มาแบบคลุกเคล้าหน่อยนะคลุกเคล้าให้เข้า เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อย สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เห็นไหม แต่แบบอยากแนะนำว่า อร่อยมาก อร่อยเลย ค่อนข้างที่อร่อย วันนี้ทำมาน้อยนะแบบว่าเป็นข้าวมื้อเดียว ไม่อยากกินเยอะ น้ำหนักขึ้นต้องหลายโลแล้ว ก็แบบว่าเอามาแบบว่ายาม ดึกๆให้พี่น้องดูนะ แบบ เปรี้ยวหวานเค็ม มีทุกสูตรครับผม ข้าวหอมมะลิ นี่นะครับ สงสัยมันดอง นานไปคืนนึง ก็เลยสีไม่สวยแต่แบบรสชาตินี่แบบ ไม่ต้องพูดถึงนะครับทุกคน คำโตๆเลยนะ อร่อย ครับ เหลือไข่ฟองท้าย ดูดิดูความยืดดิ ขอกินพริกหน่อยนะ แล้วแบบน้ำแบบอร่อยมากดูทุกคนดูความเยิ้มของมันนะเดี๋ยวเอาให้ดู ดูดิ อร่อยมาก คำโตๆนะครับผม สุดยอด หมดแล้วครับ ก็อร่อยครับผม สูตรของลูกหมี Channel ก็ อร่อย อร่อยเหมือนกันครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผม กดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องของลูกหมี Channel ด้วยนะครับผม เพื่อลูกหมีจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปเนาะ แบบ มันก็น่าเศร้านะครับ ทำไปแล้วไม่มีคนดูครับทุกคน โอเคครับผมไปกันแล้วนะ บ๊ายบาย